สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกันอีกนะคะ ค่ะ เป็นแมสหน้าเหลืองค่ะ หรือว่า mask emoji นะคะ ค่ะ ด้านหลังก็จะมีผ้าซับในนะคะ ค่ะ วิธีทำต่างๆมีในคลิปแล้วค่ะ ขนาดสำเร็จของงานนะคะ วัดจากด้านข้างค่ะ ค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนนะคะ ส่วนความยาวค่ะ ก็จะประมาณ สิบห้า เซนนะคะ ไขว้ไหมนะคะ เส้นสั้นอยู่ข้างล่างค่ะ เส้นที่เราจะถักอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ เป็นการที่จะเริ่มต้นถักโซ่นะคะ ค่ะ ถักโซ่ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด โซ่ค่ะ แถวที่หนึ่งค่ะ ถักโซ่ขึ้นมาหนึ่งโซ่นะคะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราจะทำรอหอนะคะ หรือว่าเลื่อนห่วงค่ะ ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ แทงหัวเข็มลงเส้นเดียวนะคะ ถัดไปเลยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ ลอดผ่านเลยนะคะ ค่ะ หนึ่งหลักแล้วนะคะ ค่ะ หลักที่สองก็ทำเหมือนกันค่ะ ค่ะ แทงหัวเข็มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ ลอดผ่านทีเดียวเลยค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เพื่อไม่ให้งงก็เอาไหมพรมกั้นไว้นะคะ ลายนี้จะเป็นการถักควักธรรมดาค่ะ คือตัว X นะคะ สลับกับโซ่หนึ่งค่ะ เว้นข้างล่างนะคะ หนึ่งช่องค่ะ สลับกันไปนะคะ ค่ะ จนถึงด้านนี้นะคะ ก็คือรอหอเจ็ดครั้งนะคะ หรือว่าเลื่อนห่วงค่ะ เท่าด้านนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ ควักธรรมดานะคะ ค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ เว้นไปนะคะ หนึ่งหลักค่ะ หรือว่าหนึ่งโซ่นะคะ ค่ะ แทงหัวเข็มลงนะคะ บนหลักถัดไปนี่ค่ะ แทงเส้นเดียวนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ มีไหมสองเส้นในเข็มเราก็ ค่ะ เกี่ยวผ่านรวดเดียวเลยนะคะ ค่ะ เป็นการทำคอทอค่ะ ค่ะ ทำสลับไปนะคะ โซ่หนึ่ง เว้นข้างล่างโซ่หนึ่งนะคะ ค่ะ คอทอบนหลักถัดไปค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ เว้นข้างล่างไปหนึ่งโซ่นะคะ คอทอบนหลักถัดไปค่ะ แถวที่หนึ่งนะคะจะทำได้สิบสี่ครั้งนะคะ มาร์กไว้ค่ะหรือว่าทำเครื่องหมายไว้นะคะลายนี้จะสังเกตได้ง่ายๆค่ะ คือควักธรรมดานะคะแถวที่หนึ่งสลับกับโซ่ค่ะ จะลงทั้งหมดสิบสี่ครั้งนะคะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ค่ะเสร็จแล้วด้านข้างนะคะก็จะรอหอเท่ากับด้านนี้นะคะ คือเจ็ดหลักค่ะ เครื่องหมายจุดนี้นะคะคือลอดห่วงหรือว่าเลื่อนห่วงนะคะค่ะแถวที่สองค่ะ ก็จะสลับกันนะคะจุดสังเกตก็คือควักธรรมดานะคะ ลงไปค่ะสลับนะคะจะได้สิบสามหลักค่ะคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ะ แถวถัดไปก็จะเหมือนกันนะคะคือสลับกันไปค่ะคือตัวเลขคี่นะคะ ก็จะลงคอทอสิบสี่หลักค่ะ ตัวเลขคู่นะคะจะถักคอทอนะคะสลับกับโซ่ค่ะสิบสามหลักค่ะคอหอนะคะ ค่ะหรือว่าเลื่อนห่วงนะคะไปเจ็ดหลักเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะได้เจ็ดหลักแล้วนะคะจบแถวที่หนึ่งค่ะ พลิกงานกลับค่ะ แถวที่สองนะคะโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะรอหอนะคะอ่าเราจะเกี่ยวไหมเส้นที่อยู่ข้างในนี้นะคะ เส้นเดียวค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมลอดผ่านขึ้นมาค่ะ นับเป็นหนึ่งหลักค่ะ สองหลักค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลักถัดไปค่ะโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะคอทอค่ะระหว่างหลักสองหลักนี้นะคะของแถวแรกค่ะ แทงหัวเข็มลงไปเลยค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะถัดไปค่ะโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะคอทอนะคะลงระหว่างหลักนี้ค่ะ ค่ะทำสลับไปนะคะ ตามหางลายเลยค่ะ ควักธรรมดานะคะลงทั้งหมดสิบสามหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ค่ะด้านข้างนะคะ ค่ะโซ่หนึ่งค่ะ แทงหัวเข็มนะคะลงเส้นข้างในนี้ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะรอหอค่ะ ค่ะถัดไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ค่ะเกี่ยวเอาเส้นข้างในนี้ค่ะ ค่ะหลักที่เจ็ดนะคะ ค่ะเราแทงหัวเข็มลงด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะลอดผ่านนะคะหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะจบแถวที่สองค่ะ ค่ะพลิกงานค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ แถวที่สามค่ะแทงหัวเข็มลงเส้นเดียวนะคะ เส้นที่อยู่ข้างในนี้ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ รอหอนะคะลอดห่วงค่ะหรือว่าเลื่อนห่วงนะคะ ค่ะทำเหมือนกันค่ะจนครบเจ็ดหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ ค่ะคอทอค่ะบนช่องถัดไปนะคะ ค่ะทำแบบนี้ค่ะไปตลอดค่ะ ค่ะสลับกับโซ่หนึ่งนะคะ ค่ะแถวที่สามนะคะอย่าลืมตรงนี้นะคะ ควักธรรมดาค่ะ ค่ะจะได้ทั้งหมดนะคะ สิบสี่ครั้งค่ะ รอหอเลยค่ะถัดไปเลยนะคะ หรือว่าเลื่อนห่วงค่ะลงเจ็ดหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะหลักที่เจ็ดสุดท้ายนะคะเราแทงด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะแทงหัวเข็มลงนะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านขึ้นมาค่ะ ค่ะเป็นการจบแถวที่สามนะคะตั้งแต่แถวที่สี่ขึ้นไปนะคะจนถึงแถวที่ยี่สิบค่ะถักตามผังลายเลยนะคะคือช่วงตรงนี้ที่เราถักมาแล้วนะคะตรงนี้คือแถวที่ยี่สิบค่ะ
หลังจากค่ะ
ค่ะ แบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ ควักธรรมดามาหกหลักค่ะตรงนี้หลักที่เจ็ดค่ะ ทำเครื่องหมายไว้นะคะ ค่ะ ค่ะด้านนี้ก็เท่ากันนะคะคือคอทอหกหลักค่ะ ค่ะพลิกงานกลับนะคะ ค่ะแถวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ รอหอเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเจ็ดหลักค่ะ ควักธรรมดานะคะหรือว่าคอทอค่ะ ค่ะสลับกับโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะคอทอนะคะเว้นตรงนี้ไปค่ะ ค่ะทำสลับเหมือนผังลายเลยนะคะ ค่ะตรงนี้แล้วนะคะ ค่ะพอนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะถัดไปค่ะเว้นตรงนี้ไปนะคะ ค่ะคอทอค่ะอีกหนึ่งหลักค่ะ ถัดไปค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะเว้นไปนะคะคอทอลงหลักถัดไปค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะทำตาม ผังลายเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะ ค่ะด้านข้างก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ค่ะตรงนี้แทงด้านหน้าลงไปเลยนะคะ ค่ะ ค่ะจบแถวที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพลิกงานกลับค่ะ แถวที่ยี่สิบสองค่ะโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะหลังจากเราถัก ควักธรรมดาสลับกับโซ่แล้วนะคะมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ ค่ะควักธรรมดาค่ะ ค่ะติดกันเลยนะคะสองหลักค่ะ ค่ะ ที่เหลือนะคะด้านข้าง คือคอทอลงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะก็จะเป็นสี่นะคะ ค่ะหนึ่งสองสามสี่ ค่ะ ที่เหลือก็ถักตามหางลายเลยค่ะคือโซ่หนึ่งแล้วก็คอทอลงหลักถัดไปนะคะ
ค่ะ จบแถวที่ยี่สิบสองค่ะ
พลิกงานค่ะ แถวที่ยี่สิบสามโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ คือตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ คอทอนะคะ สองครั้งค่ะ บนสองหลักนี่เลยค่ะ ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ถักเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ จบแถวที่ยี่สิบสามค่ะ แถวที่ยี่สิบสี่ค่ะ ค่ะ พลิกงานนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ คอทอนะคะ บนหลักถัดไปค่ะ ค่ะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ตามหางลายเลยค่ะ หนึ่งค่ะ ค่ะ คอทอนะคะ ลงหลักถัดไปค่ะ ค่ะ เว้นตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ ค่ะ ถัดไปค่ะ ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ควักธรรมดาค่ะ สลับกันนะคะ กับโซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะจบแถวที่ยี่สิบสี่ค่ะด้านข้างด้านนี้จะเป็นที่เราถักโซ่ขึ้นไปนะคะสำหรับคล้องหูค่ะ ค่ะก่อนถักโซ่นะคะ ค่ะควักธรรมดาก่อนค่ะหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะหลังจากนั้นก็ถักโซ่ขึ้นไปนะคะ ตามต้องการค่ะ ค่ะตรงมุมนะคะ คอทอหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะถัดไปค่ะ รอหอนะคะ ค่ะตรงนี้เว้นไปหนึ่งหลักค่ะ ค่ะรอหอหลักถัดไปค่ะ ค่ะจากนั้นก็รอหอเหมือนเดิมค่ะ ควักธรรมดานะคะ ค่ะทำเหมือนกันค่ะทั้งสองมุมเลยนะคะ ค่ะ โดยรอบแล้วนะคะ ตรงนี้จุดปิดงานแล้วค่ะ ค่ะรอหอนะคะหนึ่งครั้งค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะตัดไหมเลยนะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมนะคะซ่อนให้เรียบร้อยค่ะ ไหว้ไหมเป็นวงกลมค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะ โซ่สองค่ะ คอหนึ่งคอค่ะหรือว่าพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แทงหัวเข็มในวงกลมนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะมีไหมสามเส้นในเข็มค่ะ ค่ะปลดสองเส้นก่อนนะคะ ค่ะหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะดึงไหมนะคะหรือว่าเข็มโครเชต์ขึ้นค่ะ ค่ะเกี่ยวไหมรอดผ่านสองเส้นนี้อีกครั้งค่ะ ค่ะเป็นการทำพอหนึ่งคอค่ะหรือว่าสัญลักษณ์ในผังลายคือตัว ที แล้วมีขีดข้างล่างหนึ่งขีดนะคะ ค่ะถัดไปค่ะทำพอหนึ่งคอเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ ตัวทีค่ะ ตัวทีก็คือครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ ค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ แทงหัวเข็มลงในวงกลมนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ มีไหมสามเส้นในเข็มค่ะ ค่ะ ปลดไหมรวดเดียวเลยนะคะ ผ่านสามเส้นนี้ค่ะ ค่ะ ถัดไปก็ทำเหมือนกันค่ะ คือตัวทีนะคะ อีกหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมลอดผ่านเลยนะคะ สามเส้นนี้ค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงปลายของหัวใจค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ ค่ะ คือการทำพอหนึ่งคอค่ะ ค่ะ ถัดไปโซ่หนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ถัดไปตัวทีสองครั้งนะคะ ค่ะ ครึ่งของพอหนึ่งคอค่ะ ค่ะ หนึ่งครั้งแล้วนะคะ ค่ะ ทำอีกหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ สองหลักแล้วนะคะ ตัวทีสองหลักค่ะ ถัดไปค่ะ ตัวทีแล้วมีขีดข้างล่างนะคะ ค่ะ คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ค่ะ หนึ่งหลักแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้ดึงได้ค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะ พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ โซ่สองค่ะ ค่ะ ดึงไหมให้เป็นวงกลมนะคะ ค่ะ ตรงนี้รอหอเลยค่ะ เลื่อนห่วงนะคะ หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ ดึงไหมให้เป็นวงกลมเลยค่ะ ดึงให้แน่นเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้หัวใจแล้วนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เกี่ยวไหมลอดผ่านหนึ่งครั้งค่ะ ตัดไหมเลยค่ะ ค่ะ ตัดไหมยาวๆนะคะ เผื่อไว้สอยค่ะ การตกแต่งชิ้นงานค่ะ ท่านสามารถใส่ไอเดียหรือว่าจินตนาการของท่านลงไปเลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะ ใส่ได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ค่ะ ใส่ไอเดียลงไปนะคะ ใช้เข็มเย็บไหมพรมนะคะ ค่ะสอยติดนะคะค่ะเกี่ยวไหมเส้นเดียวนะคะที่อยู่ด้านหลังของงานค่ะ การทำซับในของชิ้นงานนะคะค่ะเราก็เอางานมาพับก่อนนะคะพับครึ่งค่ะ ค่ะแล้วลองเอากระดาษวางนะคะว่างความยาวนะคะอพอดีกับแมสหรือว่าเล็กกว่าแมสนิดนึงค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือผ้าที่เราตัดแล้วนะคะ ค่ะเย็บมือก็ได้ค่ะโดยการเนานะคะ ค่ะเปิดช่องด้านข้างนี้ค่ะพอที่จะกลับงานได้นะคะประมาณห้าเซนค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็กลับนะคะ กลับผ้าออกมาค่ะ ค่ะ กลับออกมาเสร็จแล้วนำไปรีดให้สวยงามค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็รีดนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ รีดเสร็จก็นำมาสอยปิดชิ้นงานได้นะคะ ตรงนี้เราก็สอยปิดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปวางกับชิ้นงานนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็สอยค่ะ ด้านบนนะคะ แล้วก็สอยด้านล่างค่ะ ส่วนด้านข้างเปิดไว้นะคะ สำหรับใส่แผ่นกรองค่ะ หรือว่าใส่ผ้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะ ซ่อนได้ไว้ในผ้านี้นะคะ ค่ะ อีกด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ แมสหน้า Emoji ของเรานะคะ ค่ะ หน้า Emoji มีหลายหน้านะคะ ท่านอาจจะใส่ไอเดียได้มากกว่านี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ